ลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือ
ถึงแม้ว่าจะมีจุดอ่อน แต่ทีมเลิศวัฒนาของเซอิตเนี่ย ก็ยังมีเขี้ยวเล็บที่น่ากลัวอยู่ดีนะคุณ แล้วเราจะทำไงต่อไปดีอะ
ใจเย็นๆสิครับหัวหน้า ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแผนวิธีการเล่นนะ ถ้าเราเล่นแบบเดิมอ่ะคงไม่ได้แล้วล่ะ ทางออกที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้ก็คือ เราต้องใช้วิธีการตั้งรับ แล้วก็ต่อบอลกันชิ่งกันไปมาเพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยงการปะทะ และเราก็ใช้ความอึดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ทีมคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยเข้าไปยิงประตูเราได้
อืม อืม
ทางแก้ไขของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้คู่แข่งของเราเนี่ยยิงประตูทีมเราไม่ได้ ถ้าเราสามารถอุดประตูได้จนหมดเวลานะ เราก็มีโอกาสได้ดวลจุดโทษตัดสินแบบวัดดวง
วัดดวงนี่นะคุณ
อืม ใช่คุณ ก็เราไม่มีทางออกอะนะ อีกอย่างเราก็เป็นรองเขาแทบทุกด้าน เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่สุดก็คือผู้รักษาประตู
เออ ก็จริงเหมือนที่คุณพูดเนาะ
ใช่ คุณต้องใช้ประสบการณ์ที่คุณเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติมา ช่วยสอนต้นให้แกร่งขึ้น แล้วก็พัฒนาให้ดีที่สุด และก็เร็วที่สุด
ใช่เลยอะในเมื่อเกมเปลี่ยน ผู้เล่นของตำแหน่งเกมก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
อืม นั่นละเรื่องใหญ่เลยคุณ
แมตช์นี้เราจะเน้นเกมรับนะ ใช้แผน สี่ห้าหนึ่ง โค้ชเนี่ยได้เลือกไว้แล้วว่าใครจะเล่นเป็นตัวจริง และเป็นตัวสำรอง ต้น เป็นผู้รักษาประตู เฟล เผา ชน เหม่ง เติ้ล อาร์ม จัสติน เฟล เฟิร์ส เป็นตัวจริง ตัวสำรอง เติ้ล เอ็กซ์ นาย เป็นตัวสำรอง
ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมผมถึงไม่มีชื่อเป็นตัวจริงอ่ะโค้ชทั้งๆที่ผมก็เป็นศูนย์หน้าที่ทำประตูมาได้ตลอดอ่ะ ผมไม่เป็นหรอกนะไอ้ตัวสำรองอะไรเนี่ย
ดูจากทีมคู่แข่งของเราแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นใหม่ทั้งหมด โดยที่เราจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษ
ผมไม่เข้าใจ ถ้าโค้ชไม่ให้ผมเล่นเป็นตัวจริง งั้นผมขอลาออก
เอ็กใจเย็นดิวะ
ปล่อย
เอาล่ะทุกคน โค้ชอยากให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีรักกัน มีน้ำใจต่อกัน ตอนนี้ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่โค้ชเชื่อ ว่าเหนื่อยแล้ว ความสำเร็จจะตามมาแน่นอน
นาเดีย เมื่อไหร่จะบอกไปสักทีอะว่าเธอเป็นแฟนเรา
ปล่อยนะเดียเจ็บ ไม่มีใครเป็นแฟนเราทั้งนั้นแหละ ถ้าพวกเธออยากรู้กันนะ ว่าใครเป็นแฟนเรา พวกเธอก็พิสูจน์ฝีมือตัวเองกันเลยสิ ว่าใครจะเก่งกว่ากัน
ได้
งั้นแกฉัน ขึ้นชกกันตัวต่อตัว ใครชนะได้เดียไป
ต่อยตามกติกา ห้ามต่อยใต้เข็มขัด พร้อมนะ อืม ชน พร้อมชก
ไอ้เอ็กซ์เป็นไงวะไหวเปล่าวะ
เป็นไงบ้างอะ
ตื่นแล้ววะ ไอ้ขี้แพ้
เอา
คนขี้แพ้อย่างนายอะ ไม่คู่ควรกับเราหรอก
ไปกันเถอะจ้านาเดีย อย่าไปสนใจไอ้ขี้แพ้มันเลย
ไปบ้างดีกว่า
ขี้แพ้ว่ะ
สนใจขี้แพ้เลย
เฮ้ยไปเถอะไป
ไปทุกคนไปสนใจขี้แพ้เลย
โอ้ยขี้แพ้ว่ะ
ขี้แพ้ว่ะ
โอเคไหม
ไอ้เอ็กเอ้ย ดันเลือกคู่ชกผิดว่ะ มันไปชกกับไอ้มิกนะเว้ย แชมป์เก่าโรงเรียนห้าสมัยติดต่อกัน เขาว่านะเว้ยไอ้เอ็กอะ ฆ่าตัวตายชัดๆเลยว่ะ
อืม แต่เขาว่านะ คนอย่างเอ็กซ์มันเห็นแก่ตัว หลงตัวเองอีกต่างหาก ให้มันแพ้ซะบ้างก็ดีแล้ว เออ คนเราเป็นนักกีฬาป่ะวะ ถ้ามันไม่รู้จักคำว่าแพ้ แล้วจะชนะใจตัวเองได้ไงวะ
เฮ้ย แต่ว่าคนอย่างไอ้เอ็กอะ ถ้ามันเจอเรื่องแบบเนี้ย มันจะรับได้เหรอวะ
เออ นั่นดิ มันจะรับได้เหรอวะ
แกนี่มันเอ็กนี่ คราวที่แล้วอ่ะโดนโค้ชตบ คราวเนี้ยโดนนักมวยกระทืบว่ะ โห ขี้แพ้ว่ะ
โห ถ้าเป็นฉันโดนสักขนาดนี้นะเว้ยฉันแซ่แผ่นดินอีกดีกว่าว่ะ
เออ นั่นดิ
มองอะไร
มองคนขี้แพ้ดิ
ขี้แพ้ว่ะ
อะไรนะ
ขี้แพ้ไง
เว้ย แม่ หนูจะลาออกจากโรงเรียนนะ
เดี๋ยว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 ลูกไหนไหนไหน มาทางนี้สิ ไหนพูดใหม่สิลูก ไหน เกิดอะไรขึ้นลูก
หนูจะลาออกจากโรงเรียนนะแม่ หนูไม่อยากเรียนที่นี่แล้วอ่ะ หนูอยากจะไปอยู่ที่ไกลๆ
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้แม่ฟังสิ
หนูโดนเพื่อนแกล้งอ่ะแม่
หืม แล้ว หนูเป็นอะไรมากไหมลูกเจ็บไหมลูกหืม
แม่รักหนูไหมอะ
อืม
ถ้าแม่รักหนูอะ แม่ก็ต้องส่งหนูไปเรียนที่อื่น เมืองนอกก็ได้นะแม่ แต่ถ้าเกิดไม่ หนูจะหนีออกจากบ้านจริงๆนะ
โอ้โอ้โอ้ลูกจ๋าลูกจ๋าแม่น่ะรักหนูที่สุดในโลก หนูอยากได้อะไรแม่ก็ให้หนูทั้งนั้นแหละลูกโถ คนเก่ง
จริงนะแม่
ครับ
ขอบคุณครับ แม่น่ารักที่สุดเลยอะ
อืม อืม
ถ้าโค้ช ไม่ให้ผมเล่นเป็นตัวจริง งั้นผมขอลาออก
เอ็กใจเย็นดิวะ
ปล่อย
โค้ชครับ
ตกใจหมดเลยอ่ะ อ้าว ว่าไงจ๊ะมีอะไร
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับโค้ช
โค้ชพอจะทราบเรื่องที่ X มัน จะลาออกจากโรงเรียนแล้วหรือยังครับ
ฮะ จะลาออก เพราะว่าโดน drop เป็นตัวสำรองเนี่ยนะ
ผมว่า อาจเป็นเพราะเรื่องนี้มากกว่าครับ
ไอเอ็กซ์มันคงอายที่ต้องการเป็นไอ้ขี้แพ้ในสายตาของคนอื่นนะครับ
เอาไงดีอะครับโค้ช
เรื่องนี้ เดี๋ยวโค้ชจะจัดการเอง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน